โอเคครับผมนะในวันนี้ก็ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ มันนี่นะครับผมในวันนี้ผมก็จะมา เคลมเว็บไซต์ Litecoin อีกแล้วนะครับผมก็ เป็นเว็บที่ rate กำลัง ดีนะครับที่พันหก เลยนะครับต่อการเคลมหนึ่งครั้งเนาะ โอเคเราเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันก่อนเลยนะครับผม ก็เว็บนี้เนี่ย ชื่อว่า High H High H หรือเปล่านะครับผม Buying อาร์ ซี Faucet เนาะ ก็เคลมครั้งหนึ่งเราจะได้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง นะครับผม แล้วก็ สิบสาม ครั้งต่อวัน นะครับผมแล้วก็ผมเลื่อนเราไปดูด้านล่างก่อน อ่ะก็จะมีหลักฐานการจ่ายของ เว็บไซต์ต่างๆนะครับผม อยู่ด้านล่างตรงนี้เนาะ มันก็จะระบุวันและเวลาด้วยนะครับว่า จ่ายตอนไหนเวลาไหนอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเค เราก็ เลื่อนลงมาดูด้านล่างก่อนอืมตอนนี้นะครับปรับปลายไปเนาะสิบสอง สามสองอะไรเนี่ยโอเค ก็การเคลมนะครับผมเราก็ต้องทำการ ไปที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ลงไปเนาะใส่ที่อยู่กระเป๋า FaucetPay ลงไปนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมใส่ก่อนนะครับ กดมาแล้วก็ใส่ไป เราทำการ reCAPTCHA ไปนะครับผม หลังจากรีเซ็ตเรียบร้อยนะครับผมเราก็ ทำการ หานี้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างก็จะมีนี่ หลังจากเราเสร็จปุ๊บให้เราดูด้านบนนี้แล้วก็เสร็จนะครับผม แล้วก็จะมีตัวสีเขียวนี้นะให้เรากดไป โอเค หลังจากนั้นเนี่ยเรากดด้านหน้าสีเขียวไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ให้เราทำการกดสีฟ้านี่ไปเลยนะครับผม กดเสร็จปุ๊บไปที่มาหน้านี้เราก็กดตัวนี้ไปนะครับ รอมาสิบห้าวินาทีนะครับแล้วกดไปเรื่อยๆเนาะ ก็กดต่อไปเลยนะครับผม โอเค นะครับ หลังจากตรงนี้ปุ๊บเราก็กดไปต่อเลยนะ โอเคนะครับ กดสีฟ้าต่อไปเลยนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดไปต่อเนาะ รอประมาณห้าวินาทีนะครับผม แล้วเรากดตรงตรงนี้เนาะ โอเคครับผม แค่นี้ก็ทำการเคลมเจ้าเว็บไซต์นี้ได้แล้วนะ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง ซาโตชิเนาะ ก็ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ